สวัสดีครับ และนี่คือรายการออมสินสุดยอดแนวคิดธุรกิจวิถีไทยนะครับ รายการดีๆ ที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักกับโครงการดีๆ ที่มีธนาคารออมสินเป็นผู้สนับสนุนหลักนะครับ ที่จะส่งเสริมแล้วก็สร้างสรรค์ให้เด็กไทยนะครับที่มีไอเดียอยากจะทำธุรกิจนะครับ กล้าคิดแล้วก็กล้าวางแผนนั่นเองนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูบรรยากาศสนุกๆนะครับของการไปทัศนศึกษาไกลถึงประเทศญี่ปุ่นของน้องๆที่เข้ารอบทั้ง สิบ ทีมกันนะฮะเอาล่ะไปดูดีกว่าว่าน้องๆเนี่ยเขาจะเจออะไรสนุกๆกันบ้าง ไปชมเลยครับ
ตอนนี้เรามาถึงสนามบิน ชิซุกะ เอ้ย นาริตะ เอ้ย ถูกแล้ว
สวัสดีครับวันนี้เรา มาเป็นที่แรกนะครับที่โรงเรียนสอนการออกแบบและผลิตภัณฑ์นะครับที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ยเขามีความน่าสนใจมากเป็นตัวศิลปะที่เขาได้โชว์อยู่ที่หน้าคอลเล็กเขาอะครับก็จริงๆอยากเห็นดีไซน์ที่เป็นเรียกว่าเป็นจิตวิญญาณของคนญี่ปุ่นนะ
ที่นี่เนี่ยจะเป็นที่ที่เขา รวบรวมนักดีไซเนอร์ที่มีผลงานแล้วเนี่ยเขามาทำตลาดสอนวิธีการทำตลาดแล้วก็เหมือนคล้ายๆกับ mass production นะซึ่งเป็นประโยชน์มากๆกับพวกเราชาวไทย เพราะว่ามันยังเป็นสิ่งที่เราขาดนะครับ แล้วตอนนี้ก็หนาวมากด้วย เดี๋ยวผมขอไปกินข้าวก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้คุยกันครับ
รู้สึกว่าตัวเองอ้วนมากเลยค่ะ
สบายดี
เฮ้ยขอแบบสไตล์ใสๆญี่ปุ่นนิดนึง
วันนี้นะคะพาทุกท่านมา ที่ถนนอะไรนะ
โอโมเตซันโด
ใช่แล้วใกล้ๆกับฮาราจูกุนั่นเองค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นแหล่งแบบว่าแฟชั่นจริงๆเลยแล้วคนแถวเนี้ยค่ะก็แต่งตัวน่ารักกันมากๆเลยด้วย
เราก็มากันที่นี่ค่ะ ตลาดปลาซึกิจิ ซึ่งเป็นอยู่ใจกลางเมืองของโตเกียวนั่นเอง
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดอาซากุสะนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่มีความสำคัญของประเทศญี่ปุ่นนะครับ คนญี่ปุ่นเนี่ยจะชอบนิยมมาขอพรนะครับ จากเจ้าแม่กวนอิม เพราะว่าเมื่อมาขอพรแล้วเนี่ยก็จะสมหวังครับผม
เราอยู่กันที่หมู่บ้านโอชิโนะฮักไกค่ะ ก็คือจะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่อน้ำสวยมากเลยค่ะ น้ำใสเห็นปลาเลยนะคะ
ชินจูกุนะคะ เป็นเมืองของเศรษฐกิจของโตเกียวค่ะ
นี่ก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้านาฬิกา แล้วก็เครื่องสำอางค่ะ
เดี๋ยวเราไปช็อปกันเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ออมสินเจ๋ง
สนุกมาก
สุดยอดมาก
สุดยอดมากค่ะ
สุดยอดมาก
สุดยอดมากครับ
สนุกมาก
ร้อยจริง ๆ ครับ
สุโกยโกย
เห็นน้อง ๆ ไปเที่ยวกันอย่างสนุกสนานนะครับ เลโอก็รู้สึกดีใจแทนน้อง ๆ นะครับ ที่มีผู้ใหญ่ใจดีอย่างธนาคารออมสินเนี่ยนะฮะจัดกิจกรรมแบบนี้นะครับ เปิดโอกาสให้คนที่มีความฝันได้ทำตามความฝัน แล้วก็สร้างโอกาสให้กับตัวเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับเลโอต้องกล่าวคำอำลานะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมาตลอดทั้ง สิบ สัปดาห์ เจอกันใหม่ซีซั่นหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย